สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
แจ๊ส ชวนชื่น หลุดปากกลางรายการวิญญาณพ่อดมเข้าสิงร่าง แอบกินตับสาวอื่นจนเกิดฉายาหมูยออุบล เรียกว่าออกมาพูดครั้งนี้เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับแจ๊ส ชวนชื่น และแจง แจงจิต ควงแขนภรรยามาออกรายการซุปเปอร์หม่ำที่มีหม่ำจ๊กมก เป็นพิธีกรโดยแจ๊สโดยแจ๊สได้เล่าเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของตนเองและภรรยา และมีช่วงหนึ่งของรายการหม่ำได้ถามถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น ระหว่างแจ๊สและแจงเมื่อมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตจนกลายเป็นเรื่องที่ทุกคนนำมาล้อเลียน แซวทำให้เกิดคำว่าหมูยออุบลน้องจันเจ้า นอกจากนี้แจ๊ส ชวนชื่นยังยอมรับว่าเคยนอกใจแจงภรรยา ไปมีความสัมพันธ์กับเด็กคนหนึ่งที่ต่างจังหวัด และเคยให้เด็กมาหาที่กรุงเทพโดยอ้างว่าทำงานเล่นคอนเสิร์ตเลิกดึก ซึ่งแจ๊สอ้างว่าวิญญาณพ่อดมเข้าสิงร่างทำให้ไม่รู้ว่าทำอะไรลงไป สำหรับความสนุกและเรื่องเช้าเป็นอย่างไร ก็ลองไปรับชมกันค่ะ